เก้าแปดสอง สามขาเล็ก Stronger ความหนา สอง มิลนะครับ ลายเฉพาะตัวหลังหน้าดำนี้ครับ หาที่โล่งกว้างนะครับ หนาคุ้มเหนียวยังไงอ่ะดูนะครับขณะการโค้งงอพักกว้างแรง เหยียบ เก้าแปดสอง สามขาเล็ก Stronger ความหนา สอง มิลนะครับ ลายเฉพาะตัวหลังหน้าดำนี้ครับ หาที่โล่งกว้างนะครับ ปุ๊บอ้าวอีกรอบอีกรอบ รับผ่านครับตาลาย โอ้สวยงาม โอเค ผ่านครับ จี เก้าแปดสาม ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ โอเค รอบเดียวพอเดี๋ยวสินค้าช้ำนะครับ ผ่านครับ จี เก้าแปดสี่ ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ หาที่โล่งกว้างนะครับ โอเค สวยงามผ่านครับ จี เก้าแปดห้า ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับ ไป อีกสักรอบนะครับ ออกตัวแนวตั้งสะบัดข้อมือครับไป โอเค หมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับ อย่าลืมชมคลิปสอนขว้างท้ายคลิปหรือสแกน คิว อาร์ Code ก่อนเล่นนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับ ให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับ นิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับ จับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับ จับแค่โคนเล็บนะครับ จะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับ จับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับ ท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับ จับหลวมๆนะครับ ไม่ต้องบีบแน่นนะครับ หรือแกว่งก่อน เอาความรู้สึกหลวมๆไว้ ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับ คล้ายๆปาลูกดอกนะครับ ตั้งฉากแบบนี้ เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับ การขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับ แล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆ การหมุนรอบตัวเองเร็วๆ แล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับ อย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับ ห้ามเลยนะครับ โอเคครับ